สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาเล่นอยู่ในโหมดประตูผี3นะครับแล้วปืนที่ผมจะเอามาใช้นะครับก็จะเป็นปืนฉินนะครับผมปืนฉินกระบอกนี้เลยนะครับโอเคเปิดเกมมาก็ได้ประตูนี้ก่อนเลยนะครับก็โอเคนะครับ ดีที่ยังได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ บักระเบิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอแจกปืนแป๊บนึงไปเลยฉิน2กระบอกโอเคเดี๋ยวผมจะบักเป็น ระเบิดใจดี ว่าแต่จะบักระเบิดอะไร จะบักระเบิดปะล่ะเดี๋ยวผมบักน้ำแข็ง โอเค เดี๋ยวผมบักระเบิดน้ำแข็งแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็กันปืนหายด้วย โอเค นี่แหละ พร้อมทุกอย่าง <laughs> ปึ๊บโอเค ตอนนี้ผมใช้ เดี๋ยวนะผมใช้ปืนฉินนะดิ ผมใช้ปืนฉินแหละนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมเอาปืนฉินมาเล่นไงนะครับโอเคก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ มายิงเลยครับผม ปืนนี้เปิดมา damage เริ่มต้นอยู่ที่อะไรวะเนี่ย180ป่ะ180นะครับแล้วก็ติดคิ โคตรแรง ใช่เหรอเริ่มต้น180โอเคน่าจะใช่แหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนบักระเบิดไป เพื่อนน่าจะเอาระเบิด JD มานะครับ ไปครับยิงไปเลย ยิงทะลุตัวคนใช่ไหมโอเค รู้สึกว่าไอ้พวกปืน 8.5 มันยิงทะลุตัวคน ไป ปึ๊บเดี๋ยวผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้ ถ้าผ่านจะตายอุ๊ยเมื่อกี้ผมเกือบตายนะเมื่อกี้ เกือบตายจริง ผ่านไปเลย เพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อนตามมายัง เดี๋ยวผมผ่านไอ้ลูกบอลตัวนี้ก่อนลูกบอลยักษ์เดี๋ยวยิงก่อนแวะแวะแวะ กันตายกันตาย โอ้โหแต่ละตัวแม่งโคตรอึด เฮ้ยอึดเกิน ยิงไปเลย ที่จริงเราปล่อยผ่านกันได้นะแต่ว่าไม่ดีกว่า เดี๋ยวรอค่อยๆครับใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ปึ๊บเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบละเกือบละ อันนี้เราวิ่งผ่านไปเลย ไปแล้วโอเค เฮ้ยแล้วลืมเอามีดหมุนมาแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน อย่างนี้ไปก่อน ยิงเลยครับผมเคลียร์ให้หมดครับมีกี่ตัวเคลียร์ให้หมด ปืนเราแรงแล้วแถบยิงทะลุตัวคนอีก ไม่มีคนเข้ามาช่วยแล้วเว้ย ยิงเลยดีรออะไรอ่ะ เก็บกล่องกระสุนครับจะได้แบบว่า ยิงต่อเนื่อง หมดยัง โอเคน่าจะหมดแล้วเหลือแค่ด้านหน้า อ่ะระเบิดน้ำแข็งไป ยิงไปเลย ยิงเข้าแรงปะ น่าจะเข้าแรงเดี๋ยวรอมันเปิดเกาะก่อนเอ้ยมันเปิดแล้วนี่ว่า อย่าเข้าใกล้มันมากเผื่อมันใช้ skill พุ่งมา เดี๋ยวตายหากันหมดอีก เพื่อนบักธนูเฮ้ยมันตามผมตอนนี้ ระเบิดไปก่อนแล้วก็ยิงครับ เพื่อนตายเหรออ๋อยังไม่ตายนึกว่าตายไปแล้วไอ้คนที่มันบักธนู ปาระเบิดไป ชิบหายแล้ว โอเคเพื่อนเก็บไอเทมให้ วิ่งไวจัดอุ๊ยเมาส์หลุด <laughs> ไอ้เหี้ยเมาส์หลุด เดี๋ยวปาระเบิดมันอยู่ไหน ปาระเบิดไปแล้วก็ยิงต่อ ยิงเข้าเท่าไหร่วะ800เฮ้ยมันตามผมวะ บอสมันยังไม่เลิกตาม ปาระเบิดไปตามคนอื่นดิเออนั่นแหละต้องอย่างนั้น ก็มาดิก็มาดิวะ เดี๋ยวนะระเบิดอีกลูกนึง ยิงต่อ ชิบหายแล้วเพื่อนตายปะน่ะไม่น่าตายหรอก มันไม่ได้เปิดเกาะ แต่ว่า <laughs> ผมก็ไม่อยากอยู่ใกล้วะ ปายิงต่อเลยตายแน่โอเคสวยเก็บรองเท้า วิ่งไวจัดแต่ละคน สับตีนแตกเลยอะ ก็ไปดิครับรออะไรประตูไหนประตูแดงโอเคเฮ้ยใจเย็นใจเย็นต้องรอต้องรอ เดี๋ยวตกตายไม่ใช่อะไร ไปเข้าประตูลุยเลย โอ้โหลุงนี้น่าจะบักระเบิดเจดีเว้ยผมนึกว่าเพื่อนมันบักระเบิดเจดีไง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไปเลย ไปแล้ววิ่งนำก่อนเพื่อนเลย โอ้โหธนู ยิงเร็วจัด ไปครับเดี๋ยวผมไปก่อน มันยิงเข้าเท่าไหร่วะเนี่ยลองแป๊บ 1,300 1,300แรงอยู่นะ แต่ปืนผมแรงกว่า <laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่า วิ่งผ่านก่อนเลยเดี๋ยวนะถือธนูกับมีดไหนไวกว่า ทำไมผมรู้สึกว่าถือธนูแล้วมันวิ่งไวกว่าวะ ไปก่อนดีกว่า ข้ามสะพานไป สะพานหรืออะไรวะเนี่ยผ้าพรมมาลุยเลยครับผม ไม่มีใครบักระเบิดเจดีเลย ตอนนี้คือแบบอยู่กัน3คนอะ เดี๋ยวนะยิงหัวดิยิงหัวเข้า500เนี่ยยิงหัวแรงนะครับ ไอ้บอสตัวนี้ สบายมาก ยิงไปเลย ช่วยๆกัน คาถาน้ำแข็ง เดี๋ยวนี้คาถาน้ำแข็งก็ยังใช้ได้อยู่นะยังแบบยังดีอยู่นะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดี เอาเพื่อนเกิดมาตาย เกิดมาตายเกิดมาตาย หลบกันยังไงวะน่ะ หลบแป๊บเฮ้ยหลบได้ปะ อุ้ยหลบได้อยู่ นึกว่าหลบไม่ได้ซะแล้ว ใครเข้ามาเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด ยิงเลย เลือด จะครึ่งหลอดอยู่แล้ว ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเฮ้ยหน้ากากไหนตรงกลางตรงกลาง โอ้ตอนด่านนี้มันมาแรกๆนี่คือผมเล่นไม่เป็นเลยนะไม่รู้ว่ามันต้องยิงยังไงไอ้ตรงนี้มันเป็นหน้ากากเนี่ย เมื่อก่อนแบบดูไม่เป็นนะ จนแบบว่ามีคนรู้ว่ามันต้องยิงยังไง อย่างนี้ยิงไปเลย ระเบิดโยนเข้าปะ ไม่รู้อะลองดู ไม่เข้าเลย ปาไงให้โดนมันนะ โอ้โดนเมา เมาหลอนครับ โอ้ยเมาหลอนจริงเจองี้ ไม่เป็นไรคุมได้อยู่ยิงไปเลย บอลใกล้ตายแล้ว อ้าวคนนี้ค้างปะเนี่ย ดูแล้วน่าจะค้างพ้นไหมตายว่ะไม่พ้น อันนี้ต้องวิ่งแล้ว ต้องวิ่งยิงแล้วครับอันนี้ อยู่เฉยไม่ได้ แล้วแบบห้ามยิง ไม่ใช่ดิ ห้ามวิ่งผ่านเพื่อน ถ้าวิ่งผ่านเพื่อนเพื่อนมันจะโดนเว้ย ยิงไปเลย ให้ตายแรงนิดเดียว เฮ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน อันนี้ต้องถอย อันนี้ต้องถอย เฮ้ย ขอแล้วกัน โอ้โห ทัน ได้เฉยวะ ไปดีรอเลยอะ ไปครับ เน้นทำเวลาครับ รีบไปเลย <laughs> เดินด่วนเลย ขอนำก่อนแล้วกัน ใครจะบั๊กอะไรตามหลังก็บั๊กไปก่อน ไปแล้ว กระโดดปุ๊บ อุ้ย ทะลุปะ โอ้ย นึกว่าทะลุลงไปแล้ว เพื่อนบั๊ก เดี๋ยวนะ ให้เวลาเพื่อนบั๊กก่อนแล้วกัน สักประมาณ 30 เลข 30 เดี๋ยวเข้าประตูไปเลย มา รอ บั๊กก็เสร็จยังวะ ไม่รู้อะ เข้าไปก่อนดีกว่า น่าเสร็จแล้ว มา คอมโบระเบิดกันหน่อย ต้องงี้ดิ ระเบิดไปเลยครับ เฮ้ย ยิงไม่เข้า ยิงเข้าแล้ว โอ้โห เปลี่ยนร่างแล้วอะ ยิงแป๊บเดียวบอสแม่งเปลี่ยนร่างแล้ว เฮ้ย ระเบิดปาไม่เข้า ตอนมันเปลี่ยนร่าง นี่ต้องงี้ครับ ยิงไปเลย โอเค ไอ้เหี้ยโคตรไวอะ มา เดี๋ยวต้องหามุมแล้ว ผมอยากได้มุมที่แบบว่าปาระเบิดน้ำแข็งได้ ไม่รู้ปาไง นี่ละกัน โอ้โห แล้วมันจะลอยไปไหนวะน่ะ โอ้โห แล้วแม่งบัก damage ปืนแม่งแรงชิบหาย โอ้โห ยิงเข้าทีเป็นหมื่นเลย ยิงดีครับ รออะไรอะ โอเค จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้ ถือว่าไวมากครับผม มีเข้าประตู มีอะไรอีกไหม เผื่อไปว่าต้องได้เก็บอะไร โอเค โอ้ย วิ่งช้า วิ่งช้า เดี๋ยว ฆ่าตัวตายแล้วกัน ตายเกินใหม่เลย โอเค มันจะได้แบบว่าไม่ติดเอฟเฟกต์ เดี๋ยวเราจะไล่เก็บเหรียญกันนะครับ ไล่เก็บเหรียญได้อะไรไม่รู้ ได้ที่กด SP หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ลุย เก็บเลย ถ้ามีมีดวิ่งเร็วอ่ะ ดีเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มี มาเก็บครับ เก็บ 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 เก็บให้หมดเลย ตรงกลางยังไม่มีใครเก็บ เดี๋ยวเอาข้างบนให้หมดก่อน แล้วก็เดี๋ยวลงไปเก็บด้านล่างกัน โอเค ปึ๊บ มาแล้ว โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ เก็บหมดได้เลยวะ ไม่รู้ โอ้ย แต่ผมเก็บได้เยอะอยู่เนี่ย ขาดตรงไหนกัน ไม่น่าทันแล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ย รีบชิง อยู่ไหนอะ อีกเหรียญนึง เอ้า ไม่ทันแล้ว โอเคครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องของผมเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ กล่องไม่เปิดละ